สวัสดีแฟนๆลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนๆช่อง ออดี้ แอนฟิลด์ นะครับ เรามาพรีวิวเกมที่ลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านแอนฟิลด์นะครับต่อเนื่องเลยนะครับ รับกับคริสตัล พาเลซนะครับผมใน คืนวันเสาร์เวลา สามทุ่มนะครับลิเวอร์พูลครับฟอร์มร้อนแรงมากเห็นไหมฮะ โอ้โห ไปเจอกับ เอ ซี มิลานอย่างที่บอกว่าไม่ต้องกลัวนะไม่ไม่ต้องกลัวเลยกับมิลานเนี่ยยังไงผมเชื่อว่าเราน่าจะผ่านได้แล้วก็ไม่แพ้อยู่แล้ว แล้วก็ฟอร์มการเล่นนั้นดุดันจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนัดที่เจอลีดมานะฮะแล้วก็นัดที่เจอกับมิลานมาโอ้โหกลับมาเป็นลิเวอร์พูลชุดเครื่องจักรสีแดงตอนนี้อย่างที่ผมบอกไหมฮะว่าลิเวอร์พูลยังมีดีอยู่นะครับเราไม่ได้เสริมตัวเนี่ยเราก็ยังมีดีอยู่ถ้าไม่ดวงแตกนะครับก็ลุ้นแชมป์กันต่อยาวๆไปนะครับเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดไว้ตอนต้นฤดูกาลก็หลายคนน่าจะเห็นแล้วนะครับผมหลายคนน่าจะเห็นแล้วนะฮะลิเวอร์พูลเกมนี้เจอกับคริสตัล พาเลซนะครับผมซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะมากๆที่จะโกยแต้มให้ได้เยอะให้ให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้เลยเพราะว่าโปรแกรมต่อจากนี้นะครับจะมีเนี่ยเปิดบ้านเจอพาเลซใช่ไหมครับแล้วก็นัดหน้าจะเล่นในลีกครับเจอกับนอริชซึ่งก็ไม่รู้ว่าคล็อปนั้นจะเอาตัวจริงหรือตัวสำรองลงแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นสำรองนะเพราะว่าสำรองเราหลายคนเนี่ยไม่ได้มีเกมเล่นสักเท่าไหร่นะครับน่าจะส่งตัวสำรองเจอนอริชนะครับดังนั้นก็อาจจะได้พักตัวจริงหลายๆคนไปนะฮะแล้วก็ยังมีช่วงที่บุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดซึ่งก็ต้องเอาสามแต้มมาให้ได้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเจอกับปอร์โต้นะครับแล้วก็จะเจอกับ เกมหนักอีกต่อเนื่องเลยนะครับเจอปอร์โต้นี่ก็หนักนะแล้วก็จะหนักอีกนะครับเมื่อเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่เจอกับปอร์โต้มานะครับผมเป็นช่วงที่ควรจะเก็บแต้มเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมเกมนี้ที่เราจะเปิดบ้านพบกับคริสตัล พาเลซนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูสถิติกันบ้างนะครับผมเล็กๆน้อยๆประกอบการเชียร์นะฮะคู่นี้นะครับหกนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นลิเวอร์พูลนะครับชนะรวดทั้งหกนัดนะครับสถิติเหนือกว่าเยอะมากๆหกนัดเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลซัดใส่พาเลซไปได้ถึงยี่สิบเอ็ดประตูขณะที่พาเลซนั้นยิงใส่ลิเวอร์พูลได้แค่สี่ประตูเท่านั้นในหกนัดหลังสุดนะครับโหสถิติ คมมิดเลยคมมิดเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีสถิติเสริมๆอีกนะครับอย่างเช่นสี่สิบเก้านัดหลังสุดที่ลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์แล้วมีแฟนบอลเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยเสมอกับชนะแล้วก็ชนะเนี่ยจำไม่ผิดสี่สิบสามนัดเข้าไปแล้วนะครับเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยคือเป็นป้อมปราการสำคัญเลยนะฮะแล้วก็ยังมีสถิติเพิ่มเติมอีกอย่างเช่นเอ่อลิเวอร์พูลเจอกับพาเลซเก้าเกมหลังสุดนะครับชนะพาเลซทั้งเก้านัดเลย นะครับแล้วก็ เก้า นัดหลังสุด ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะ แปด จาก เก้า นัดนะครับ ก็คือไปไปพลาดเสมอเกมที่เจอกับเชลซีนะครับโหฟอร์มร้อนแรงมาก แล้วก็ เจ็ด นัดหลังสุดที่แข่งกับพาเลซในทุกรายการเนี่ยนะครับ ยิงใส่กับพาเลซเนี่ยยิงใส่พาเลซไม่ต่ำกว่า สอง ลูกทั้งนั้นเลยนะฮะ ฟอร์มแบบว่าโอ้โหข่มพาเลซไม่จริงๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกว่าเป็นที่หนึ่งร่วมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไล่เรียงตามพยัญชนะตามตัวอักษรตามนู่นนั่นนี่เนี่ยยังอยู่อันดับที่สามอยู่นะครับ มี สิบ แต้ม ขณะที่พาเลซนั้นอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ มี ห้า แต้มนะฮะ ฟอร์มหลังสุดนะครับ หก นัดล่าสุดของ สอง ทีมลิเวอร์พูลชนะ ห้า นะครับ เสมอ หนึ่ง โอ้โห ฟอร์ม perfect มาก ซึ่งเสมอ หนึ่ง ก็เป็นเสมอกับเชลซี ขณะที่พาเลซนะครับ หก นัดล่าสุดเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง นะฮะ กับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับพาเลซเนี่ยบุกไปเยือนเชลซีแล้วก็แพ้มา สามศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นเจอกับเบรนท์ฟอร์ดก็ทำได้แค่เพียงเสมอ ศูนย์ศูนย์ หลังจากนั้นเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยก็เสมอ สองสอง อีกนะฮะ แล้วก็เพิ่งที่จะมาชนะได้นัดแรกนะครับ กับเกมที่สเปอร์นั้นฟอร์มแย่มากๆนะครับ โดนพาเลซสอยไป สามประตูต่อศูนย์ เป็นเกมที่ทำให้พวกเขามั่นใจมากขึ้นนะครับ ในนัดล่าสุดที่แข่งกับ ท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยพาเลซเนี่ยนะครับในยุคใหม่ของปาทริก วิเอร่าเนี่ยมีความแตกต่างไปพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นพาเลซทีมเดิมที่มันก็ยังมี ดี เอ็น เอ ของความเป็นรอยฮอดสันอยู่ก็จริง แต่ว่ามันมีเริ่มเค้าลางของความเปลี่ยนไปคือเล่นเกมรุกได้น่ากลัวมากขึ้น เล่นเกมรุกได้อันตรายมากขึ้นนะครับ มีโอกาสยิง มีการเซตบอลเข้าทำเป็นทีมเวิร์กมากขึ้น มากกว่าที่ยุครอยฮอดสันที่จะแบบฝากแต่ซาฮาเลี้ยงเข้าไปอะไรแบบเนี้ย แต่ยุคเนี้ยมีการขึ้นไปช่วยกันนะครับ มีการทำชิ่งเข้าทำอะไรเยอะมากขึ้น เชื่อว่าปาทริกเวล่าน่าจะ มาเปลี่ยนตรงนี้ของพาเลซนะครับผม การจบสกอร์ การหาโอกาสในการทำประตูเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ ดีขึ้นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมที่เจอกับสเปอร์ล่าสุดเนี่ย มีโอกาสยิงสเปอร์เยอะมากนะครับ เยอะมากๆ คือ สามศูนย์ เนี่ย มันได้ในช่วงท้ายๆเกมก็จริง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย โอ้โห มีโอกาสเยอะมาก น่าจะฝังสเปอร์ตั้งแต่ครึ่งแรกไปแล้วด้วยซ้ำนะครับผม เกมรุกดีขึ้นก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนจากหน้ามือไปเป็นหลังมือขนาดนั้น มันก็ยังมีความบุกไปแล้วก็ทิ้งยิงทิ้งยิงขว้างตามสไตล์พาเลซอยู่นะครับ แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยดูดีแล้วก็น่ากลัวมากขึ้นนะครับ กลับมาที่ลิเวอร์พูลนะครับ อย่างที่บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็โหฟอร์มดีมากๆในช่วงนี้ แล้วก็กลับมาลุ้นแชมป์แล้ว เพราะนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องกลัวอะไรกับพาเลซนะครับผม รายชื่อผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลเนี่ยมี rotation นะครับในเกมกับ เอซี มิลานด้วยนะครับ มีนาบิเกต้าได้ลงเล่น มีโจโกเมสได้ลง เป็นเซนเตอร์นะครับ มีโอริกี้ที่ลงมาแทนมาเน่นะครับผมก็ได้เปลี่ยนตัว เล่นบ้างนะครับ มาดูทางฝั่งของพาเลสกันนะครับ ความพร้อมเนี่ยจะขาดทางด้านของ เอเบริชีเอเซ่นะครับที่เจ็บนะ นาธานเฟอร์กูสัน เจฟฟรีย์ชรุปสองคนนี้ก็เจ็บนะครับผม ผู้รักษาประตูนะจะเป็นคนเดิมนะครับบิเซนเต้ กเวต้าครับแบ็คขวาจะเป็นทางด้านของเจเอลวอร์ดแบ็คซ้ายนะครับตัวนี้คนนี้เติมเกมรุกมันมากนะครับเทริกมิเชล เซนเตอร์จะเป็นโจคิมอาเดอร์เซนนะครับขณะที่อีกคนหนึ่งจะเป็นมาร์คกูเอฮีนะครับกองกลางสามคนนะฮะคนนี้ต้องระวังเลยครับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับแอบขึ้นมาหาจังหวะในการสับไกยิงประตูได้บ่อยนะครับคอนเนอร์กาลาเกอร์ แล้วก็แนวรับนะครับก็จะเป็นชิคูคูยาเต้อีกคนหนึ่งก็จะเป็นเจมส์แม็กอาเธอร์นะครับกองหน้าสามคนครับน่าจะเป็นในด้านของวิลฟริดซาฮาประจำการทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายจะเป็นจอร์แดนอายิวนะครับแล้วก็กองหน้าคนใหม่ที่ ลงมาในนัดที่แล้วที่เจอกับสเปอร์ครับเล่นไม่กี่นาทีซัดไปสองประตู ออซอนเน่เอดูอาร์นั่นเองนะครับผมจริงๆก็ต้องรอดูนะสำหรับรายของเอดูอาร์ที่เวียร่านั้นเซ็นเข้ามา จับบอลแค่ไม่กี่ทีแต่ว่ายิงไปสองประตูก็จริงเพียงแต่ว่า มันก็ยังพูดอะไรไม่ได้มากเพราะว่าเขาเพิ่งจะลงเล่นแค่นัดแรกนะครับยังต้องรอดูกันอยู่แต่ที่แน่ๆคือจากนัดที่แล้วที่เห็นเนี่ยยืนอยู่ในถูกที่ถูกตำแหน่งนะฮะแล้วก็ยิงฉวยโอกาสในการทำประตูให้กับทีมได้นะครับซึ่งพาเลซเองก็ขาดในเรื่องของความเฉียบคม มาแบบเนี้ยนานมากๆแล้วนานมากๆแล้วนะครับ ไม่แน่นะครับออซอนเน่เอดูอาร์ดอาจจะมาตอบโจทย์ในการที่ช่วยยิงประตูเก็บแต้มให้กับพาเลสได้มากขึ้นก็ได้นะฮะลิเวอร์พูลนะครับจะขาดฮาเวียร์เลียสนะฮะที่อาการบาดเจ็บเนี่ยอย่างน้อยๆน่าจะมีสักสามเดือนโรเบโต ฟิมิโนแล้วก็เนโก้วิลเลียมก็อาจจะยังไม่ฟิตพอที่จะลง ในเกมนัดนี้นะครับ สี่ สาม สาม ครับลิเวอร์พูลอลิซงเบเกอร์นะครับเทรนต์เลสเตอร์อาร์โนแบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันเซนเตอร์ก็น่าจะเป็นฟานไดกับมาติกนะครับกองกลางสามคนเซต full team ฮะเตียโกอคันทาร่า ฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกองหน้าก็น่าจะเป็นมาเน่โจต้าแล้วก็ซาร่านะครับผมเห็นด้วยกับการใส่ตัวจริงเซตนี้ลงนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าโกนาเต้อาจจะได้ลงเล่นนัดนี้นะครับแต่ผมมองว่ามันไม่จำเป็นนะครับถ้าเราอยากจะลุ้นแชมป์เนี่ยทุกแต้ม มีความสำคัญนะครับไม่ได้จำเป็นเลยว่าจะต้องโกนาเต้มาลงนัดนี้ เลยไปอีกหน่อยก็ได้ลงเล่นนัดเจอนอริชแล้วดังนั้น นัดนี้ใส่ให้เต็มๆนะครับใส่ให้เต็มๆไปเลยนะครับเก็บสามแต้มให้ได้นะครับถ้ามันไม่ได้สามแต้มเนี่ยมันขาดทุนนะครับมันขาดทุนนะครับดังนั้นต้องใส่เต็มไปเลยนะครับสำหรับนัดนี้ทีนี้วิธีการเล่นนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าพาเลสในยุคนี้เนี่ย มีเกมรุกที่ดีขึ้นก็จริงนะครับแต่ ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลอะไรกับพาเลซนะครับเล่นให้เหมือนกับที่เจอกับลีดส์เล่นให้เหมือนกับที่เจอ เอ ซี มิลาน ถ้าใครได้ดูเกมที่ผมพรีวิวกับ เอ ซี มิลานหรือว่าพรีวิวกับเกมที่เจอลีดส์ผมก็จะบอกว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องระวังจังหวะวิ่งหาช่องหาพื้นที่ของแพทริกแบมฟอร์ด ลิเวอร์พูลอาจจะต้องระวังสามผู้เล่นของมิลานอย่าง เซเลเมนเกอร์อย่างบราฮิมดีอาสหรือว่าราฟาเอลเลอาซึ่ง เกมที่เจอกับมิลานนะก็เห็นว่าไอ้สามคนนี้มันก็สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของลิเวอร์พูลก็จริงนะครับแต่ ลิเวอร์พูลของคล็อปก็ไม่ได้สนใจว่าลีดจะมีใครน่ากลัวมิลานของปิโอลี่จะมามีใครน่ากลัวไม่สนใจนะครับไม่สนใจ เล่นไปในแบบที่เขาจะเล่นเล่นไปในแบบที่ตัวเองจะเล่น เสียเท่าไหร่ยิงให้ได้มากกว่าเดิมนะครับดังนั้นผมก็มองว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าลิเวอร์พูลจะต้องมาระวังคอนเนอร์กาลาเกอร์ต้องมาระวังอายิวเอดูอาร์ดซาฮาเล่นให้เหมือนกับนัดที่เจอลีดเล่นให้เหมือนกับที่นัดเจอมิลานนะครับบุกเข้าไปนะครับสับเข้าไปลุยเข้าไปเอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษให้ได้เยอะๆมีจังหวะยิงมีจังหวะ ยิงแบบสองนัดสามนัดที่ผ่านมายังไงก็ชนะนะครับยากมากๆที่มันจะไม่ชนะถ้าเราเล่นแบบเดิมถ้าไม่ดวงแตกไม่เจออะไรที่มันแบบ แย่ๆนะครับถ้าตามฟอร์มเนี่ย สองศูนย์ สามศูนย์ ต้องมี นะครับผมอ่ะในเกมนี้ฝากไว้นะครับอย่าลืมฮะคิดเห็นแตกต่างกันยังไงคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ